หลังจากที่ฟังบทสัมภาษณ์การแถลงข่าวของทั้งสองกุนซือนะครับไม่ว่าจะเป็นกุนซือคาเลสโตของทีมเมืองทองของเราหรือว่าจะเป็นกุนซือทาราจิของทีมคูเวต sc แล้วนะฮะ ทีนี้เราวกมาดูความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองของเราดีกว่าครับแมตช์จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับความพร้อมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะในส่วนของอาการบาดเจ็บรบกวนของแต่ละตำแหน่งนะค่อนข้างจะดีขึ้นเลยทีเดียวนะครับน้องตองกวินอัปเดตล่าสุดวันนี้นะฮะบอกว่าฟิต 100% แล้วละครับในส่วนผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆก็ค่อนข้างที่จะโอเคฮะจะมีต้องรอ ลุ้นอยู่ก็แค่ตำแหน่งของธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าของเราเพียงเท่านั้นนะครับว่าธีรศิลป์นั้นจะสามารถลงเล่น 90 นาทีเต็มได้หรือไม่หรือจะเป็นตัวทีเด็ดในช่วงครึ่งหลัง เพราะว่าเขาก็ยังมีอาการบาดเจ็บคนขาหนีบอยู่นะฮะ แต่เพื่อนๆก็หวังว่าเพียงแค่ 70% ของธีรศิลป์นั้นจะสามารถทำให้ทีมเมืองทองของเราพิชิตชัยคู่แข่งจากคูเวต sc ไปได้นะครับ ในส่วนของสภาพจิตใจฮะต้องบอกว่าทุกคนไม่เครียดครับเพราะว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์มาแล้วจากซีซั่นที่แล้วนะฮะในการชนะทีม อันคารามาหลังจากที่ตาม 1-0 เช่นกันกับวันพรุ่งนี้เลยละครับและก็มาเก็บชัยชนะได้ในบ้านถึง 2-0 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศได้ครับ ความมั่นใจของผู้เล่นแต่ละคนก็ค่อนข้างดีนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของดาโนเซียกาแล้วก็พิชิตพงษ์เฉยชิวดีกว่าครับว่าพวกเขาพร้อมและมั่นใจแค่ไหนฮะ
Next match นะ มั่นใจไหม
But I know, man. I know this game is not easy for
ดาโน่ก็ได้บอกนะ ครับว่า ผมรู้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากของทีมเราแต่ทีม
Muangthong because they are a good team, but
เมืองทองนั้นเป็นทีมที่แกร่งแล้วก็ มีประสบการณ์มาแล้วจาก
Muangthong have good team also.
เวที AFC เราน่าจะผ่านไปได้
I think we can win, no problem.
ฮะ
Yeah.
ยูต้องจับตา number 10 ไหม
Yeah, but number 10 is very good player, he's very fast, but
อืม
ใช่ครับนักเตะเบอร์ 10
everybody know him.
เป็นนักเตะที่มีความเร็ว
But I have to be careful with number 10.
แล้วก็มี ทักษะที่ดี แต่ผมคิดว่า เพื่อนๆร่วมทีมของผมน่าจะเอาอยู่แล้วก็นักเตะเพียงแค่คนเดียวไม่สามารถที่จะ
I think it's no problem. Everybody have to take care number 10 because I have to win.
ทำอะไรทีมเราได้
2-0 ยากนะ
Yeah, but <laughs> not so easy. But
ดาโน่บอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
I think we can make
ใช่เราต้องยิงอีก 2 ลูก
2-0 because
แล้วก็ผมมั่นใจด้วยว่าเราจะทำมันได้
can win 2-0. It's not easy, but sure I can win. Yeah, I can win.
ดาโน่ ฝากบอกกอง
Yeah, but fan club,
เชียร์ของเราทุกคนนะครับ ว่าเขาอยากจะ
I want to make a
เห็นทุกคนนั้นใส่เสื้อสี แดงมาให้กำลังใจนักเตะของเรา
t-shirt red color to come many, many people in stadium because this game is very important for Muangthong,
ให้เยอะถึงเยอะ ที่สุดนะครับ ดาโน่บอก นะครับว่าเขารู้นะครับว่ากองเชียร์ของเราแฟนคลับของเราเน่ะจะไม่ ทิ้งนักเตะอย่างแน่นอนเขามีความเชื่อมั่นและก็มั่นใจครับ
for the fan club also, for everybody. But
ว่าทุกคนจะ
I know
มากันเยอะ
the fan club, they have to come
และก็ให้กำลังใจ กัน 90 นาทีครับ
many, many in stadium. I believe in.
เกมนี้ในบ้านเรามั่นใจไหมฮะ
ครับ ก็
อืม
มาบ้านเราก็เราต้อง
อือฮึ
เราก็จะได้เปรียบเรื่อง
ครับ
อากาศเรื่องสภาพสนาม
อืม
สิ่งแวดล้อมต่างๆกองเชียร์นี่ครับ
อืม อือฮึ
ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าแมตช์แรกที่เราไป
อือฮึอือฮึ
ใน สภาพแวดล้อมที่ต่างออกไปแล้วเราก็เสียเปรียบเยอะครับวันนั้น
ครับ
ครับ
หลายๆอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องจับตามอง Number 10 ไหมครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ด้วยกันนะครับแต่เพราะดูเหมือนเขาเป็นตัวขับเคลื่อนของทั้งเกมเลยครับ
ก็เป็น
เออ
คนที่อันตรายที่สุดของทีมเขาเลยครับเพราะว่าเขามีทั้งความเร็วแล้วก็มีเทคนิคดีครับ
อื ม เบสิกอืม
คือ แต่ว่ายังไงก็ตาม
ครับ
เราไป
ไป คนเดียวมากก็ไม่ได้
ดูคนเดียวมากเกินไปก็ไม่ได้ครับก็คือ
เออ
ยังไงเราก็ต้องจัดการให้ได้ทั้งทีมครับผมครับ
มั่นใจลึกๆเนาะว่าได้ถึงแม้ธีรศิลป์อาจจะไม่สมบูรณ์
ครับผม มั่นใจมั่นใจ 100% ครับว่า
อะฮะ
ถ้าเกิดเราทำเต็มที่เราช่วยกันเต็มที่ทุกคน 100% แล้วผลการแข่งขันที่ดีผมว่าน่าจะเป็นของเราอย่างเช่นปีที่แล้วปีที่ผ่านมาครับ
อะฮะ เออ ครับ
แต่ว่ามุ้ยผมก็ว่า
อืม
น่าจะไหว มุ้ยเล่นแค่ 70-80% ก็โอเคแล้วครับ
ก็น่าจะโอเค ขอวีซ่าฟรีคิกระยะไกลมาหรือยังครับ
<laughs> มีโอกาสถ้ามีโอกาสก็พยายามครับผมครับ
ก็จะยิง อืม
จะต้องมีทุกวิถีทางมีอะไรก็ต้องทำให้ ทุกอย่างครับที่จะให้เรามีประตูแล้วก็เพื่อให้ชนะวันนั้นครับ
ครับสุดท้ายเชิญชวนกองเชียร์ชาวไทยหน่อยไม่ใช่แค่เมืองทองนะเพราะเราเหมือนเป็นตัวแทนสโมสรจากไทยทีมเดียว
ครับ
ที่เล่นในบ้าน
ก็ ครับเป็นมัน
อืม
เป็นโอกาสของเราที่จะ
ครับ
ให้ผ่านเข้ารอบแล้วก็เผื่อเป็นชื่อเสียงของไม่ใช่เฉพาะของเมืองทองก็มันก็เป็นของอย่างที่บอกครับมันเป็นของประเทศไทยเลยด้วย
ครับ เออ อืม
แล้วผมคิดว่าแมตช์ที่เจอคูเวต
ครับ
มัน ผมว่าปีนี้ก็แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดตั้งแต่
อะฮะ
เปิดฤดูกาลมาแล้วว่า
อะฮะ
เหมือนกับจะชี้ชะตาว่าสโมสรของเราจะเดินไปในทางไหนต่อไปจะ มีหวังในถ้วย ที่เหลืออยู่ไหมอะไรเงี้ยครับผมว่าอยากเชิญชวนแฟนบอลทุกคนครับผมว่า
อืม ครับ
แมตช์นี้ต้องสนุกแล้วก็ คิดว่าสุดท้ายน่าจะมีความสุข ทุกคนครับ ครับ
ก็อย่างที่นักเตะของเราบอกแล้วครับก็เชิญชวนกองเชียร์ของเราทุกคนนะฮะภาระรับผิดชอบนี้มันไม่ใช่แค่ทีมเมืองทองเท่านั้นนะฮะมันคือตัวแทนของ ฟุตบอลจากเมืองไทยเลยล่ะครับจะไปพิสูจน์ในเวทีระดับเอเชียนะฮะว่าพวกเรานั้นแข็งแกร่งแค่ไหนและมาตรฐานของไทยลีกนั้นสูงส่งแค่ไหนนะฮะยังไงก็ฝากกองเชียร์ชาวไทยของเราทุกคนด้วยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเมืองทองนะฮะใครว่างก็มาให้กำลังใจที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งของวันพรุ่งนี้เยอะๆกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมาช่วยกดดันให้นักเตะคูเวต sc นั้นเกิดอาการขาสั่นเพราะว่าถึงแม้ว่ากุนซือเขาจะโวแค่ไหนแต่เรารู้นะฮะว่าสภาพจิตใจของนักเตะของเขาค่อนข้างจะหวาดวิตกกับกองเชียร์ของเราที่จะเจอ 20,000 คนในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงงานนี้จะเข้ารอบไม่เข้ารอบก็อยู่ที่กองเชียร์อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข12อย่างพวกเราทุกๆคนนะฮะฝากไว้ด้วยล่ะครับแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ